อ่ะโอเค อัดคลิปแล้วเนาะ อ่ะวันนี้นะฮะไม่มีอะไรมากเลยก็อัดคลิปแยกเนาะเป็นคลิปที่สอนว่า จะ boost damage ใส่มอนยังไงให้แรงนะ ก่อนอื่นนะสิ่งที่คุณควรจะทำเลยก็คือ กด Tab ครับ เลือก Cradle แล้วก็ไปอัพ skill Cradle Cradle ที่สำที่สำคัญเลยคือ Cradle ตัวนี้ฮะ Division Master นะครับ แล้วก็ Cradle อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจคือ Master Tactician นะ เป็นเขาเรียกว่าเป็น orb ที่ไว้สำหรับตีบอสโดยเฉพาะนะ บอสที่ว่านี่คือพวกแบบแมงมุม หมา หรือจะเป็นตัวบอสตัวใหญ่เบิ่มๆเลยเนาะ บอสที่เรากำลังสู้อยู่ตอนนี้เขาเรียกว่า Elite Boss เนาะ เพราะงั้นไม่ต้องใช้ก็ได้ แต่ถ้าเกิดจะตีพวกบอสตัวใหญ่ๆเลยเบิ่มๆเลยนะ ให้เอา skill อันนี้มาด้วย มันบอกว่ามันจะต้องแบบปาพวกระเบิดหรือเรียกโดรนเรียกป้อมปืนออกมา แล้วก็จะทำ damage ได้แรงขึ้นนะครับ ประมาณนั้น แต่ว่าตอนนี้ใช้ตรงนี้ก็พอนะ Division Master เมื่อเรียกน้องออกมาจะเพิ่ม damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะประมาณนั้น เอาละ มาเดี๋ยวมาดู combo กันเนี่ยว่า combo ยังไง มาหมุนเสากันปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด combo ฮะ อย่างแรกครับเรียกน้องออกมาก่อน เอามาวางไว้ปุ๊บ เรียกน้องมาเสร็จแล้วปุ๊บใช้ปืนเจาะให้ตัวเป็นสีฟ้า เสร็จแล้วเป็นปืน damage ยิงนะครับ แบบนี้เราก็ยิงไปเรื่อยฮะทำ damage ไปเรื่อย เฮ้ยผมอย่าลืมยิงไข่มันแฮะ ประมาณนี้ฮะ ไม่ยากเลย นี่คือวิธีการ boost damage เนาะ อย่างแรกคืออะไรครับ เรียกน้องออกมาก่อนเพื่อ buff เพิ่ม damage ของเราให้แรงขึ้น ต่อจากนั้นใช้ปืน Blue Eye ปืนที่มีความสามารถในการเจาะอีกฝ่ายหนึ่งก็คือปืนแบบปืน mark หัวสีฟ้าเนาะ เอฟเฟกคือ Blue Eye เมื่อติดสีฟ้าปุ๊บนะฮะ เราจะยิงแรงขึ้น เสร็จแล้วเอาปืน damage เรายิงซับเข้าไปฮะ มันคือ combo buff นะ buff เจาะยัดนั่นเอง อ่า Blue Eye นะฮะ มันจะทำงานพอ Blue Eye ทำงานปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ อ่า Cradle ตัวนี้จะทำงานครับ อ่า เมื่ออ่า Fortress Warfare Fast Gunner ทำงาน Weak Spot นะฮะ Blue Eye บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เห็นไหม อืมเราก็เน้นยิงจุดอ่อนเป็นหลักเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น combo เราก็จะเป็นเรียกน้องออกมาก่อนปุ๊บพอเรียกน้องมาเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็ใช้ปืน Blue Eye ยิงเจาะก่อน พอปืน Blue Eye ยิงเจาะเสร็จปุ๊บเอาปืน damage ยัดเข้าไปต่อ นะฮะ มันจะเป็นการรีด damage ที่ดีที่สุดนะครับ นี่คือ combo ที่แนะนำเลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดไปยิงกับบอส สมมติว่าเอ้ยน้องไปเล่นกับบอสใช่ไหมน้องเลือก Cradle อีกตัวหนึ่งขึ้นมาฮะ นั่นก็คือเอา Cradle ตัวนี้มา เดี๋ยวนะผมเอา Cradle มาใส่ก่อนนะ ตัวไหนวะ อ่ะ ประมาณนี้ combo ไม่ยากครับ อย่างแรกเลยก็คือน้องต้องเตรียมระเบิดไว้ลูกหนึ่งด้วยนะ combo นะ ดูนะ อ่ะเรียกน้องออกมาปุ๊บนะฮะแบบนี้นะ เสร็จแล้วก็ปาระเบิดก่อน นะฮะ แล้วก็เอาปืนเจาะ พอปืนเจาะเสร็จแล้วปุ๊บก็ปืนหลักยิง มันเป็น combo ที่เป็นค่อนข้างซับซ้อนนิดนึง แต่ว่ามันจะช่วย boost damage ของเราให้เรียกว่าไง boost damage สูงสุด มันคือ combo buff แล้วก็ buff แล้วก็เจาะแล้วก็ยัดนะฮะ เป็น buff สอง buff เนาะ buff buff เจาะยัด มันคือ combo สี่ stack โอเคป่ะ แต่เมื่อกี้ที่ผมใช้ก็คือ combo สาม stack คือเรียกน้องมาก่อน ตามด้วยเจาะแล้วค่อยยัดนะฮะประมาณนี้ อืม โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ